สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี น้องอิงครับ มาพบมาพ้อกับบ่าวโทนในช่องทองพูนแบ้น้อยน้องอิงครับ หน้าตายังบ่ทันได้ล้างครับพี่น้องตื่นขึ้นมากะมาเฮ็ดเวียกก่อนเนาะ ก็ไปขูด ขูดดินออกจากหน้าบ้านครับ ออกจากถนน แต่ได้แป๊บเดียวครับพี่น้องดุกดิกไปกวน ไปกัดบักโจกเฮาหน่อยบ่ให้เฮ็ดบ่ได้ ก็เลยมาให้อาหารน้องตูหลูนี่ครับ ให้แล้วครับพี่น้อง ให้อาหารน้องแล้ว มี เอฟ ซี ถามว่าตูหลูแปลว่าหยัง ตูหลูแปลว่า ตุ้ยนุ้ยครับ ตุ้ยนุ้ยน่าฮักน่าฮักอ้วนจ้ำม่ำจุ่มมุมจิ้มมิ่มประมาณนี้แหละครับ กินอาหารเช้าแล้วน้องตูหลู ท้องทานกับท้องแท้ก็กินแล้วครับพี่น้อง ให้กินหญ้า หญ้าที่ซื้อมาครับหญ้าหญ้าไปซื้อมาตั้งแต่พุ่นล่ะแถวทางไปกันทรลักษ์ครับ ซื้อมา มาให้เพิ่นกินกินหญ้าจักหน่อยเดียวอีกจักครึ่งชั่วโมงสิกินหัวอาหารครับสำหรับทีมงานรถตู้เด้อพี่น้อง ทีมงานรถตู้ตอนนี้ก็ยังมาบ่ฮอดอะเห็นแม่หน่อย อันนี้ครับ อาจสิพักครับ พักอยู่แถวนั่นล่ะครับพี่น้อง แล้วก็สิตื่นเช้ามาก็สิทำบุญครับ เพราะว่าเพิ่นความความตั้งใจของเพิ่นคือมื้อนี้วันที่สิบแปดเพิ่นสิทำบุญเก้าวัดครับ แล้วถ้าเกิดว่าเดินทางกลับมาฮอดบ้าน แล้วเราไปตระเวนทำบุญแถวนี้ก็น่าจะสายครับพี่น้อง แล้วก็บ่รู้ว่าเราบ่ได้วางแผนว่าเราสิทำบุญวัดใดแหน่ คิดว่าเช้านี้เนี่ยเพิ่นสิเดินทางกลับมาออกจากที่พักมาแล้วก็สิเดินทางทำบุญมาเรื่อยๆนะครับพี่น้อง มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆแล้วก็มาฮอดบ้านวัดที่เก้าก็อาจสิเป็นวัดบ้านหนองคูครับพี่น้อง รอติดตามคลิปจากช่องพ่อเอกครับ หลังจากที่เพิ่นนอนตื่น หลังจากที่เพิ่นพักผ่อนแล้ว เพิ่นได้เพิ่นก็สิมาอัพคลิปให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ได้เบิ่งครับก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ครับที่ให้ความห่วงใยทีมรถตู้ทีมให้ความห่วงใยน้องอุ๋งอิ๋งเนาะครับเนาะก็มีหลายคนครับทักมาว่า น้อง ไอ้ออกมาตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว งานเลี้ยงเลิกน้องมาแล้ว แต่ว่าคือยังบ่ทันฮอดบ้านประมาณนั้นนะครับ คือบ่าวโทนนั่นเมื่อคืนหลังจากที่ลาดตระเวนแล้วบ่าวโทนก็อัพคลิป อัพคลิปแล้วก็นอน ตื่นขึ้นมาอีกทีนึงพี่น้อง ตีสาม จะค่อยได้เปิดปล่อยคลิป คลิปลาดตระเวนก็เลยไปออกตีสามครับเมื่อคืนนี้แต่ว่ามันลาดตระเวนตั้งแต่ สามทุ่มกว่าครับ หลังจากที่บ่าวโทนไหว้พระไหว้เจ้าที่หยังเรียบร้อยแล้ว ก็มาย่างลาดตระเวนสามทุ่มกว่าอัพคลิปมันบ่ไปจักเทื่อพี่น้อง โหลดช้า ก็เลยได้ หลับก่อน ตื่นขึ้นมาก็ตีสามก็เลยปล่อยคลิปครับสิลบถิ่มก็จักจั่งใดเนาะก็ปล่อยไปจั่งซั้นล่ะครับพี่น้อง เพื่อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เขาเบิ่งให้นะ ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้อง ตอนนี้ใกล้สิห้าหมื่น sub แล้วครับเหลือประมาณห้าสิบคนครับ ถ้าห้าหมื่น sub แล้ว บ่าวโทนก็สิพาพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ไปชม จุด ที่บ่าวโทนไป ว่าอยู่ไส เพิ่นเฮ็ดอิหยังจั่งใดแบบใดแนวใด เพราะว่าสิพาป้านางไปครับพี่น้องป้านางว่าอยากไปคือกัน อยากไปเบิ่งเผื่อมันดีจั่งสิ่งต่างๆมันสิดีขึ้นเพิ่นว่า แต่ว่าบ่าวโทนว่าได้บอกกับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ไว้แล้วว่าให้ครบห้าหมื่น sub สิพาไปเบิ่งหรือว่าสิ บอกว่าไปไสมา ให้ป้านางรอให้ครบห้าหมื่น sub ก่อนให้บ่าวโทนครบห้าหมื่น sub ก่อนค่อยไปเทื่อเดียว สิได้ถ่ายคลิปให้เบิ่งนำนะครับพี่น้อง กับมันเป็นเหมือนกับว่าช่วงที่เฮาไปน่ะ คือพวกเฮานี่แทบสิ งานก็ถูกยกเลิกคือน้องอุ๋งอิ๋ง งานถูกยกเลิก งานก็บ่ค่อยมี เงินก็บ่ค่อยมี แล้วไอ้บ่าวโทนเฮ็ดงานก็มีแต่หนี้ เงินเดือนออกมาก็บ่พอใช้ เฮ็ดอิหยังก็คือ บ่ขึ้นบ่เกินครับพี่น้องเฮ็ดจั่งใดก็บ่คือนะ ก็เลยพากันหาหม้องหาที่พึ่งทางใจเขาเรียกว่าที่พึ่งทางใจ เพื่อว่าให้เฮาสิสบายใจขึ้นนะครับพี่น้อง แต่ว่าหลังจากที่ไปจุดนี้มาแล้ว บ่าวโทนสัมผัสได้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันเปลี่ยนไปหมดเลยครับพี่น้อง มันเปลี่ยนไปหมด หลังจากนั้นถึงแม้ว่าเฮาอะ สิบ่ได้โด่งได้ดังคือน้องอุ๋งอิ๋งบ่ได้เปรี้ยงได้ป้างคือน้องอุ๋งอิ๋งแต่ว่า สิ่งที่มันเกิดขึ้นกับชีวิตเฮาน่ะ บ่ว่าสิเป็นเรื่องการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง บ่เคยถูกไอ้หวยมาเป็นปีบ่เคยถูกลอตเตอรี่มาจักเทื่อก็ได้มาถูกครับพี่น้องลอตเตอรี่เทื่อละใบสองใบก็ยังถูก หวยก็มาถูกนำน้องอุ๋งอิ๋งแม่นบ่ครับ ก็เลยว่าเออมันเปลี่ยนไปหลายครับ เงินจากที่เคย ติดหนี้ คิดว่าเฮ็ดงานใช้หนี้เขาอีกห้าปีสิบปีจั่งสิหมด ก็ได้มาปลดหนี้ภายในระยะเวลา สามสี่ เดือน ซึ่งมันมันมันก็เกินคำบรรยายนะพี่น้อง และจุดที่นี่จุดที่คิดว่าเป็นจุดเปลี่ยนก็คือหม่องนี้แหละครับพี่น้องที่บ่าวโทนเชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าคือจุดนี้ แล้วก็บารมีหลวงปู่หมุนครับ แล้วก็ได้มาใกล้ชิดกับน้องอุ๋งอิ๋งนี่แหละครับพี่น้อง คิดดีทำดี สิ่งดีๆตามมาครับ บุญมีแต่กรรมบัง ถ้าเฮาเคลียร์กรรมได้เฮาก็สิสามารถใช้บุญได้ครับ รอติดตามครับพี่น้อง อีกบ่กี่สิบคนเองก็สิครบห้าหมื่นแล้วครับ แล้วอีกครบแสนคนเนี่ยก็สิมีเรื่องเด็ดๆในช่วงที่ครอบครัวแม่น้อยลำบาก เพิ่นเฮ็ดอิหยัง เพิ่นเว้าอิหยัง เพิ่นเป็นจั่งใด แล้วคำเว้าใดของน้องอุ๋งอิ๋งที่เฮ็ดให้บ่าวโทนน้ำตาไหลได้ ในขณะที่น้องยังบ่ดัง ครบหนึ่งแสนซับสิเว้าให้ฟังครับ แต่ห้าหมื่นซับ เอาห้าหมื่นซับก่อนครับพี่น้อง สิพาไปจุด ผู้ใดสามารถที่สิเดินทางไปได้ ผู้ใดสามารถที่สิเดินทางมาได้ก็มาครับบ่เสียหายครับเฮ็ดแล้วสบายใจ หรือว่าสิดีขึ้นหรือบ่ดีขึ้นนั่นอีกเรื่องหนึ่งครับพี่น้องเฮาค่อยว่ากันหลังจากที่เฮาไปแล้ว เพราะว่าบางคนก็ดวงผูกกับจุดนี้เฮ็ดแล้วดีเปรี้ยงป้าง บางคนดวงบ่แม่นทางนี้ แก้แบบนี้บ่ถูกต้องไปแก้อีกแบบหนึ่งก็อาจสิบ่เห็นผลอิหยัง บางคนอาจสิมีกรรมหลายโพดเฮ็ดแล้วบ่บ่บ่ส่วงบ่เซา มันก็ขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลเนาะครับพี่น้องเนาะก็เดี๋ยวค่อยว่ากัน ถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพครับพี่น้อง จอดแวะนอนเนาะครับเนาะเนื่องจากว่าขับรถบ่ไหวครับก็ขอบคุณทุกกำลังใจครับที่ในความห่วงใยของพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ครับช่องทองพูนแบ่น้อยน้องอิงครับสำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับพี่น้อง เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ